บางครั้งพูดว่าแก่ก็ ยังไม่ถึงเวลาจริงๆเนี่ย หกสิบ ก็ไม่ถือว่าแก่ เจอเพื่อนบางคน จะเกษียณตอน เจ็ดสิบ บางคนบอกว่าเกษียณ หกสิบสาม หกสิบสี่ แต่ว่าพูดแบบ เข้าข้างตัวเองวันก่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอายุเท่ากันนะครับอายุนี่แหละเลขหกนี่แหละ เรารู้สึกว่าเราดู ดูเด็กกว่าเยอะนะครับ คือก็พูดแล้วว่าเป็นการพูดแบบเข้าข้างตัวเองก็เลยเห็นว่า ขึ้นอยู่กับการดูแล รักษา สุขภาพทั้งกายทั้งจิตแหละ แต่ทีนี้เมื่อสมมติเกษียณไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร สำหรับผมเนี่ยก็เกษียณปีหน้าใช่ไหมครับดังนั้นก็คิดอยู่หลากหลายว่าอยากจะทำอะไรหลายอย่าง ที่ในอดีตที่ผ่านมาไม่ไม่ได้ทำ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดก็คืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดครึ่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพครึ่งหนึ่งเพราะว่าชีวิตรับ ราชการเนี่ย ก็อยู่ ในกรุงเทพดังนั้นก็เป็นโอกาสอันดี ที่จะได้ไปอยู่ ต่างจังหวัดไปดู ความเจริญ ของประเทศไทยในด้านอื่นๆมีส่วนร่วมในการ สร้างสังคม ในที่ต่างๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ชอบก็เหมือนอย่างที่ที่ท่านเห็นเนี่ย ก็ชอบในเรื่องของการทำโซเชียลมีเดียก็เลยคิดในใจว่าอาจจะลองทำ podcast ดูนะครับ ดู podcast หลายเจ้ามาแล้ว <laughs> ที่ที่ชอบดูก็มีของคุณโจโรแกนผมก็จะชอบดูโจโรแกน มากก็ดูเป็นไอเดียว่าในอนาคตหากทำ podcast อาจจะ หาแง่มุมต่างๆที่ตัวเองชอบนะฮะอาจจะเชิญแขกมาพูด พูดเองบ้าง หรือว่าออกไปสอนหนังสือบ้างก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีทำให้ เราสามารถ นำเสนอ ความเห็นหรือว่าความคิดในแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวกับ อาจจะเป็นประเด็นปัญหาทางด้าน สังคมด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านวัฒนธรรม หลากหลายทีเดียว โดย มาหล่อหลอมกับประสบการณ์ที่ทำงานมาแล้ว สี่สิบ ปีนะผมทำงานมาแล้ว สี่สิบ ปีก็ยาวนาน แต่มองกลับไป รู้สึกว่าเพิ่ง เป็นเวลาแบบนิดเดียวนะ ยังจำได้ในตอน เด็กอยู่เลยนะตอนเด็กชั้นประถมชั้นมัธยม ชั้นไฮสคูลม.ปลายมหาวิทยาลัยเริ่มทำงาน เนี่ยปุ๊บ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 มาสี่สิบปีแล้ว ก็ ก็เป็นเรื่องของของพัฒนาการนะ แต่ว่า เราเองเนี่ย ก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อเกิดมาแล้วทุกอย่างก็จะมีความแตกต่างกันไปเมื่อกี้ก็ได้ไปคุยกับน้องๆที่ทำงานในด้านกงสุลบอกว่าเนี่ยก็ เรื่องของพัฒนาการมันก็จะเปลี่ยนไปแต่แต่ถามว่า ผมชอบ แบบนั้นไหมผมก็บอก บางบางยกตัวอย่างบางเรื่องแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกเรื่องอะไรผมว่าผมไม่ได้ชอบในในในวิถีวิถีแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นวิถีที่โลกเขากำลังเดินไปสู่เส้นทางนั้นผมก็รับอ่ะก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าสภาพ มันก็เปลี่ยนไปจะให้เหมือนอย่างที่เราคิดเราทำเราอะไรต่างๆนานาก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับเป็นเป็นหลักของ ไตรลักษณ์ถ้าจะว่าไปนะก็เป็นหลักของไตรลักษณ์